ก็กลับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว เอ่อรถโคกซิ่งนะครับ ก็จะเป็นรถมาเจเลตนะครับ นี่ด้านล่างก็จะมีเขียนอยู่นะ นี่ครับ นี่มาเจเลตเดี๋ยวผมก็มา โอเค ตอนนี้ผมก็มา อืมไม่หนึ่ง ก็คือ นี่ครับล้อจะเป็นล้อแม็กนะ เดี๋ยวเราจะมา มาอ่านสติ๊กเกอร์กันก่อน โคกซิ่ง ก็จะมีไม่เน้นซิ่ง เน้นวิ่งหาตังเต็มคาราเบล แล้วก็จะมี รถซิ่งวิ่งทำกิน แล้วก็จะมีเฉียบอยู่ด้านหลัง ก็จะมีมือใหม่หัดซิ่ง ก็จะมีไอเราก็เท่ซะด้วย นี่ครับล้อจะหมุน ล้อหมุนได้นะ เหมือนผมก็ทดสอบไปแล้ว ครั้งแรกมันก็มีลาน ครั้งที่สองมันไม่มีลาน แล้วก็ ตัวรถนะครับจะเป็น เป็นเหล็ก ส่วน ไอ้รั้วเนี่ย มันจะเป็นพลาสติก นี่ แล้วก็จะมีสวยพี่สวย ก็มาเจริต เมเจตริซิ่ง แล้วก็พลัง หนึ่งจุดเก้า นี่ IZUZU D-max นี่ มี ก็จะมี ป้าย IZUZU อยู่ แล้วก็จะมีบจหนึ่งเก้าหกสี่ เป็นรถที่ผลิตออกมาเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสี่ นี่ครับ แล้วก็จะมีไฟท้ายอยู่ตรงนี้ ก็จะมีตรงลากพ่วงเลยผมคิดว่าผมจะไปเอาออก ก็จะมี IZUZU D-max อันเล็ก นี่จะเป็นสภาพด้านในรั้วนะ ก็จะเป็น นี่มันจะเป็นรอย แล้วก็จะมีไอ้ตรงนี้บุกขึ้นมา ก็ท้ายเปิดไม่ได้นะ ประตูก็เปิดไม่ได้ ฝากระโปรงก็เปิดไม่ได้ ไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้าใครจะไขมันก็ไขไม่ได้นะ ว่ามันไม่ให้ไข ก็จะมี มีไอ้นี่ ก็จะมี ไอ้สัน ไอ้สันลายักษ์แบบนี้อยู่ ก็จะมีมาเจนะ พอผมพูดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็จะมี แล้วก็อยากถ้าใครอยากอ๋อใช่แล้วผมลืมรีวิวหน้าบีนิดหน่อย แล้วก็จะมีกระจังหน้า มีกระจังหน้าอย่างสวยแล้วก็จะมีไฟ นี่ไฟ ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ ก็ฝากระโปรง นี่ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะ มีกระจกด้านข้าง ก็นี้เขาบอกว่าข้อมันถอดได้นะแต่ ผมไม่สามารถถอดได้ แล้วก็ถ้าใครอยาก ใครอยากได้นะก็สามารถไปดูได้ที่ตามเซเว่นอีเลฟเว่น แต่ว่าผมสั่งจากช้อปปิ้งสามร้อยบาทเพราะว่าที่เซเว่นบ้านผมหมดแล้ว นี่ แล้วก็ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ย